สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหุ้นดาวโจนส์นะครับ ผลหุ้นดาวโจนส์ที่เพิ่งออกไปเมื่อเช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์ออก เก้าสองหกห้าห้า นะครับ สูตรเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ สองหก นี่นะครับ นี่นะฮะ สองหก เข้าสองตัวบนนะครับ ห้า ที่เน้นไว้นะครับ เน้น เน้นเข้า ห้าห้า นะครับ ห้าห้า นี่เข้าข้างล่างนะครับ นี่นะฮะ แต่ผมไม่ได้ให้ไว้นะครับ จับ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า ไปไม่ถึง สอง หก นะครับ นี่นะฮะ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า มันออก สอง หก นะครับ อีกตัวเดียวนะฮะ ถ้าใครจับเองก็มีโอกาสถูกนะครับ ยินดีด้วยนะครับ สูตรเข้านี่นะฮะ เลขสองนะครับ หลักสิบ สูตรนี้หลุดแต่มันมาฝั่งซ้ายนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะฮะ มันมีโอกาสที่จะจะเรียงกันมานะครับ ห้า สี่ สาม สอง อันนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เห็นไหม มันชนกันนะฮะ เรียงติดกันผมก็เลยให้ ให้อะไรครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลยนะครับ นี่นะฮะ หลักหน่วยคือเลขหกนี่ฮะ สูตรนี้ถือว่าแม่นนะครับ ให้ สี่ ห้า หก เป็นหลักนะฮะ ให้ห้าเน้นนะครับ เพราะขึ้นไปตรงๆนะฮะ แต่ออกหกเฉียดขึ้นไปข้างบนแต้มหนึ่งนะครับ สอง หก นะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ